อึ๊บ อึ๊บอ้าวต้องทำยังไงบ้างคะล้างมือต้องร้องเพลงยังไงคะ
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆฆ่าเชื้อโรคไคซีโก โฮมฮารัตโตเปอาชี โค บารัตโตซิไฮ โคมปะกกะลิโฮปะ
อืม
เชื้อ โรคกากปลด โค
อืมแล้วขนมจีบทำยังไงคะ
วิด
ขนมจีบร้องยังไงคะ
พิซซ่า โฮ พาราโตชีพาลิโค เก จบแล้ว
ว้ายแล้วขนมจีบทำยังไงอะ ขนมจีบขนมจีบขนมจีบ
เสร็จแล้วไง
พิซซ่าทำยังไงคะ
ก็เสร็จแล้
เอ้ามันยังไม่ร้องเลยน่ะ
ว ต่อไปหนูจะเล่นฟองน้ำ
เล่นทำไมนะคะ
หนูชอบเล่นไง
อ้าว